ริชาร์ดฮิวผอ.กีฬาคนใหม่นะครับได้พยายามอย่างเต็มที่ตั้งแต่เข้ารับงานนะครับในการต่อสัญญาและก็รั้งเทรนต์ไว้ และได้เสนอนะครับเทรนต์เนี่ยรับค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วตามรายงานของข่าวถูกต้องฉะนั้นสิ่งที่ผมเคยพูดไปเนี่ยมีทั้งถูกและผิดแต่ที่ถูกคือเทรนต์ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีก แต่สุดท้ายเทรนต์เลือกปฏิเสธข้อนั้น ยืนยันแล้วนะครับเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ทั้งหมดที่ผมกล่าวมา เทรนต์ให้สัมภาษณ์นะครับนี่คือบทความสัมภาษณ์เลยนะ ผมตัดสินใจ เรื่องนี้ด้วยเหตุผลส่วนตัว เพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมท้าทายตัวเองที่ใหม่ๆมันไม่ใช่อยากไปได้สิ่งที่ดีกว่า แต่มันคือเส้นทางของผมในฐานะนักเตะเทรนต์โพสต์เองด้วยตัวเองและพูดด้วยตัวเอง